ขอความจเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีนะทานผู้ชมทุกท่านเนื่องในมหามงคลวโรกาสที่สมเด็จบรมบบพิตรพระราชสมพระเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรชัชกาลที่ 10, สิบทรงเจริญพระชนมพรรษาเจสิบสองพรรษานับเป็นมหามงคลสิ่งใดที่พระสงฆ์และประชาชนจักอธิษฐานจิตถวายเป็นพระพรชยมงคลได้ ก็จะแนะนำว่ามีมนบทหนึ่งซึ่งเป็นการสวดถวายพระพรพระราชาเราเรียกว่าถวายพรพระหรือเรียกว่าพรหงในบทพระหงนี้จะขอให้ความหมายว่าเมื่อสวดให้กับผู้ใดแล้วผู้นั้นจักชนะแปดทิศแปดสถานการสงเด็จพระสมาสมาสัมพุทธเจ้าทรงรเผชิญแปดสถานการณ์สำคัญในชีวิต เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วแต่โบราณมาจึงร่วมประพันธ์คาถารู้แล้วแต่เป็นพระอริยะทางนั้นในบททั้งหลายนั้นเมื่อท่านทั้งหลายสวดตรงคำว่าตันเตชะสาเพราะวะตุเตให้หยุดนิดหนึ่งและหลับตาน,นี้ไม่ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านจะสามารถหยุดได้แปดเตดงนัาจากนี้ต่อไป จะได้ร่วมกันอธิษฐานจิตถวายพระพรชยมงคลให้พระองค์ได้ทรงชนะแปดทิศพิชิตไปสถนนการสวดทีละมันทัดไปพาหุงสห์สมาพิเนิมิตดสาบุทันตงังคริเมขรังอุทิตโคระเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทว ตันเตชะสาพรวตุเตชะยามังครานีมาราติเลขมาพิยุชิตาสัภรติงโครัมปนาระวกรรมขัทัิยาขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยามังครลานี นาราคิริงขชชวารังอติมัตตภูตังทาวัิจักกรรมสนีวะสุธารุนันตังเมตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทวตันเตชะซาภวตุเตชยมังคารานีอุคิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนปะทังคุริมาละวันตัง อีทีพิสังขตะมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะซาภวตุเตชยมังคารานีกัตตวานากัตธมุทรางอีวะคาพินิยาจินใจทุทวจนังชนากายมะเทสันเตนโซมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะซาภวตุเตชยมังคารานี สัจจังสัจจังมีหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานาังอติอันทภู้ตังปัญญาปฏีปัเชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะซาพะวตุเตชยมังครานีนันโทปนันทพุชคังวิภูทางมหิทิงปุเตนาเทะระพุชเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทวตันเตชะซาพวตุเตชยมังครานีทุกขาหาทิธิภุชเคณสุาทาถาทางพระมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานางังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาพวตุเตชยมังคารานี เอตาปิพุทธชยมังคราอัตคาธาโยวาจนโทนทิณทิเนสระเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุป,ปัตวานิโมข้างสุขังอธิคมยนาโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสาพ,พปานินางปูเรตวา ปารเมียสาพาปาตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาธจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคเล อปราชิตปัลลังเกสีเซปทวิปโปขเลอภิเศเกสาพพุทธ,ธานางังคาบปัดตัวปมวัทติสุนักขัดตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทักขินาง กายกรรมมังวาจากรรมมงประทักขินางประทักขินางมโนกรรมมงปณิทีเตประทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตาเทปทักขิเนสมเดปสัมมาสุทเจ้ญญาทรงชนะแปดทิศพิชิตแปดสถานการ์ได้ด้วยรมแปดประการใดๆโดยธรรมวิธี ขอสมเด็จบรมบพิษพระราชสภพพราเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐจงทรงชัยชนะแปดทิศพิจิตพิจิตเป็นสถานการดังสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เทินขอถวายพระพร